เป็นคำเตือน อย่ากลัวความทุกข์ จนมองข้ามปัญหา พี่บังครับ อย่ากลัวความทุกข์ จนทำให้มองข้ามปัญหา เพราะอะไรครับ อย่างที่เราบอกท่านเนี่ยเพราะปัญหาเป็นบททดสอบ ความรักและปัญญา ที่จิตวิญญาณวางแผนมาเอง เขียนบทมาเอง อย่ากลัวความทุกข์จนมองข้ามปัญหา กลัวทุกข์เกลียดทุกข์จนมองข้ามปัญหาทั้งที่จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันเป็นเหตุที่ทำให้ตัวท่านทุกข์ถ้าท่านดับปัญหาได้หมดสิ้นจัดการปัญหาได้อย่างเรียบร้อย ไม่ว่าโรงเรียนจีนหรือโรงเรียนแขกโรงเรียนไทยโรงเรียนเทศนะฮะถ้าจัดการกับปัญหาได้ ความทุกข์มันก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ปัญหาเป็นบททดสอบ ทดสอบการสั่นสะเทือนจิตของท่านให้เข้าถึงความรัก และสั่นสะเทือน สมองของท่านให้เกิดปัญญา ซึ่ง เป็นกุศโลบายที่จิตวิญญาณตัวตนแก่นแท้ในกายสังขารของท่าน วางแผนมาเอง ท่านที่รักครับ การกล่าวพระโอวาทในพระนามขององค์ chitchakraval พระบิดาแห่งจิตวิญญาณของท่านหรือพระผู้เป็นเจ้าเหนือสิ่งทั้งปวง เป็นเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ของโลกและของประเทศไทยโดยเฉพาะประเทศไทย เป็นเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่เป็นลำดับที่3เท่าที่ท่านรู้จัก โดยเฉพาะคนไทย คนต่างชาติเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าชาตินี้เรามาเกิดเป็นคนไทยนะฮะและก็หลายภพชาติแล้วที่เราได้เกิดเป็นคนไทย เหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ในวันนี้มันสำคัญไม่แพ้2ครั้งที่ผ่านมาของคนไทย ซึ่งเรากล่าวเรื่องนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้น่าจะเหมาะ กับยุคสมัยน่าจะเหมาะกับเหตุการณ์นะครับสิ่งแรกครับ เหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ อย่างที่หนึ่ง เหมือนกับที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ที่เรากล่าวไปทางโซเชียลออกไปทั่วโลกทั่วประเทศทั่วโลกทั่วจักรวาลนะ สำหรับคนไทยเหตุการณ์ครั้งแรก ที่เกี่ยวข้องกับอิสรภาพ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่คนไทยไม่ควรลืมนะครับ <coughs> หนึ่ง เหตุการณ์ครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพ ทำให้กรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นบ้านไทยเมืองไทย เป็นอิสระจาก พม่าโบราณนะ ไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นของพม่า โดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงใช้ปัญญาและความกล้าหาญของพระองค์พระปรีชาของพระองค์ประกาศอิสรภาพโดยการหลั่งน้ำซีโนทก เป็นหยดน้ำไม่ใช่หยดเลือด ของพี่น้องประชาชนหรือของทหาร แล้วทำให้ประเทศไทยเราไม่ต้องเป็นขี้ข้าใครมาจนถึงทุกวันนี้ครับ นี่ก็คือเป็นความยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพให้กับคนไทยทั้งชาติ ถามว่าใหญ่ไหมครับ น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เราเรียนประวัติศาสตร์มาเรายังจำได้ถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยได้นึกถึงพระองค์เท่าไหร่แต่วันนี้เรานึกถึงระลึกถึงนั่นแล้วมาชวนท่านระลึกถึง นี่เป็น พระคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ของไทย ไม่งั้นเราไม่มีวันนี้ เหตุการณ์ครั้งที่สองที่เกี่ยวข้องกับอิสรภาพหรืออิสระเหมือนกันจริงๆเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่มีเยอะแยะมากมาย ที่เกิดขึ้นแต่เราเอาเฉพาะเรื่องอิสรภาพ เรื่องความเป็นอิสระการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ปลดปล่อยคนไทยทั้งชาติให้เป็นอิสระจากการเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ นั่นคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เหตุการณ์สำคัญครั้งที่สอง สมเด็จพระปิยมหาราชท่านคงรู้ว่าหมายถึง รัชกาลที่5ล้นเกล้ารัชกาลที่5พระปิยมหาราชทรงประกาศเลิกทาส แต่ก่อน ทาสในเรือนเบี้ย นะมีศักดินามีอะไรต่ออะไรต่างๆทำให้ความเสมอภาคกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทยมันไม่มี มีแต่นายทาส กับลูกทาส กับข้าทาส มันเป็นการกดขี่ข่มเหง ถ้า พระองค์พระปิยมหาราชปิยะแปลว่าทรงอันเป็นที่รักของประชาชน ไม่ทรงมีพระปัญญาและพระปรีชารวมทั้งความกล้าหาญของพระองค์ สมัยนั้นเจ้าขุนมูนายติดทาสต้องใช้ทาสทาสในเรือนเบี้ยนะกดขี่ข่มเหงทุกอย่างมีชนชั้น คนไม่มีความสุข เป็นการแบ่งชนชั้น หาความสงบสุขหาความเสมอภาคไม่ได้ พระองค์จึงทรงประกาศอิสรภาพให้กับทาสทั้งหลาย ว่าต่อไปนี้ในประเทศสยามจะต้องไม่มีทาสอีก ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีทาสแล้วเรามีแต่คนรับใช้ที่พร้อมจะรับใช้มารับจ้างกินเงินเดือนเราเท่านั้นแต่ก่อนเนี่ยนะ ซื้อตัวมาเป็นทาสบังคับมาเป็นทาส ใช้อำนาจเหนือนำใช้อำนาจสตังนะไอ้นี่คนรับใช้ถ้ามันไม่พอใจเจ้านายอย่างเรามันไม่อยู่ก็ได้แต่ตรงนั้นเนี่ยข้าทาสบริวาร พอใจไม่พอใจเองต้องเป็นทาสของข้า ดักดาน เมื่อมีลูกลูกก็ต้องออกมาเป็นทาสต่ออีกเขาเรียกว่าเป็นมรดกทาสนะครับ ท่านทั้งหลายคงจำได้แต่หลายคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่คงไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอก นี่คือคุณูปการ เป็นเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ของชาวสยาม ที่ทำให้ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เป็น อารยชนได้เพราะเราไม่มีทาส เลิกทาสแล้ว เป็นอิสระทุกคนมีความเสมอภาคกันมีสิทธิเสรีภาพ เห็นไหม ทำให้ คนที่เคยเป็นขี้ข้าคน เพราะถูกกดขี่ถูกข่มเหงด้วยอะไรก็ตาม มีความเป็นอิสระพ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหง พ้นจากการแบ่งชนชั้น ของศักดินา นั้นคนไทยจึงมีความสุขมีความสงบร่มเย็น ใช่หรือไม่ นั่นคือเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวสยาม มาวันนี้ เรามีเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่เป็นเหตุการณ์ที่3และสำคัญด้วยคือ พระบิดาแห่งจิตวิญญาณหรือองค์ chitchakraval หรือพระผู้เป็นเจ้าหรือพระเจ้า ทรงส่งเรามาให้มาประกาศอิสรภาพ ให้แก่ดวงจิตวิญญาณซึ่งเป็นตัวตนแก่นแท้ของมนุษย์โลกเสรีทุกชาติทุกศาสนา เรามาประกาศอิสรภาพให้กับจิตวิญญาณด้วยการมาแอบบอกจิตหยาบ หรือจิตมนุษย์ของท่านทั้งหลายที่ชมอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าชมหลังจากที่ไลฟ์สดวันนี้ไปแล้ว หรือชมเมื่อไหร่ก็ตามให้ได้รู้ความจริงว่าจิตวิญญาณของท่านถูกขังอยู่ในกายหยาบของท่าน รอคอยให้จิตหยาบที่ตัวเองแบ่งภาคเอาไว้เองอ่ะให้ทำหน้าที่แทนเนี่ย ช่วยหาหยิบกุญแจขึ้นมาคือความรักและความฉลาดทางปัญญาของสมองสองดอกนี้มาไขกุญแจประตูมิติเพื่อเปิดออกให้จิตวิญญาณออกมาทำหน้าที่ร่วมกันเพราะจิตวิญญาณขนเอาเชื้อเพลิง มาเต็มพลังเพื่อจะเอามาเติมให้กับโลกทุกวันนี้โลกขาดความรักซึ่งเป็นพลังงานที่เข้มข้นจาก chitchakraval โลกขาดแคลนโลกจึงเกิดภัยพิบัติรุนแรงขึ้นทุกวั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 น และในที่สุด โลกก็จะเกิดมหันตภัยที่ยิ่งใหญ่56วันคือ8ราตรีของฟ้า56วัน56คืนของโลกมนุษย์ โดยที่มนุษย์จะโงหัวไม่ขึ้นเลยครับ จะสั่นสะเทือน ทั้งน้ำทั้งดินทั้งแผ่นฟ้า เราไม่ได้ขู่ แต่เราจะพูดความจริงถ้าโลกแล้งซึ่งความรัก โลกจะเสียสมดุลทันที เพราะฉะนั้นเรื่องของธรรมะมันไม่ใช่เรื่องการที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองเห็นแก่ตัวคือไม่ต้องตกนรก ไม่ใช่ทำอะไรเพื่อตัวเองเห็นแก่ตัวคือจะลอยไปเป็นเทพยดาเหนือกว่ามนุษย์ หรือไม่ใช่ทำอะไรเพื่อเห็นแก่ตัวคือหนีภารกิจทางจิตวิญญาณกูจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกกูจะนิพพานนิพพานไปจากโลกแต่กูไปค้างต่องแต่งอยู่บนสวรรค์มายา ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นครับ จิตวิญญาณไม่ได้มาเกิดทำเพื่อตัวเองนะครับมาเกิดทำเพื่อโลก ทำเพื่อเอกภพหรืออนันตจักรวาลให้มันสงบและสมดุลด้วยพลังงานเชื้อเพลิงที่เป็นความรักที่ตัวเองอาสาพระบิดาแบกขนมาส่ง ซึ่งเราเคยเอาภาพตัวอย่างมาให้ดูว่าพระสุริยเทพก็คือผู้ที่ทำหน้าที่คอยเอาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สเหลวมาเติมให้กับดวงอาทิตย์ ถ้าไม่คิดอ่ะนะสร้างดวงอาทิตย์มาเป็นแสนปี เป็นล้านปีแล้ว ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดพลังงาน คือความร้อนและแสงสว่างที่พระบิดาเรียกว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสุริยะจักรวาลนี้ แล้วต้องเผาผลาญ นะ แก๊สเหลว อยู่ตลอดเวลาในทุกวินาทีไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนต้องระเบิดตลอดต้องมีจุดดับ6จุดก็คือต้องมีพายุหมุนนะบนพื้นผิวดวงอาทิตย์6จุดเพื่อส่งพลังงานความรักพลังงานความร้อนและแสงสว่างออกมาจากดวงอาทิตย์ซึ่งมันจะต้องเผาผลาญพลังงานเมื่อเผาผลาญมันต้องหมด พระสุริยเทพจึงมีหน้าที่ไปเอาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สเหลวจากแหล่งพลังงานซึ่งพระบิดาสร้างเอาไว้ในอนันตจักรวาลเนี่ยนะเป็นบ่อแก๊สขนาดใหญ่มากเราไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับเอายานไปขนแล้วเอามาเติมให้กับดวงอาทิตย์ มีเสาหนึ่งเราเอาภาพนี้มาให้ท่านดูแล้วเป็นคลิปที่นาซาบันทึกเอาไว้ได้เองแต่ เลยคิดไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนึกว่าเฮ้ยมีเอเลี่ยนจากที่ไหนไม่รู้สร้าง UFO ขนาดใหญ่กว่าโลก10เท่า วิ่งเข้าไปในดวงอาทิตย์ได้โดยไม่ละลายเพราะความร้อนสูงมากเนี่ยแต่มันไม่ละลายแล้วเข้าไปขโมยพลังงานออกมาจากดวงอาทิตย์ <laughs> นั่นคือคิดแบบจิตมนุษย์เนี่ยตัวเองเป็นคนนิสัยชอบลักชอบขโมย ขี้หยิบขี้ฉวยอย่างไงก็เลยคิดว่ารูปธรรมอื่นก็คงทำแบบนั้นก็คิดเหมือนตัวเองตัวเองเป็นโจรก็คิดว่าคนอื่นเป็นโจรนะถ้าตัวเองเป็นคนดีก็คิดว่าโจรก็คือคนดีก็เลยโดนโจร ฉ้อฉลลักขโมย เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น เหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันเสาร์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของโลกเสรี ที่พระบิดาให้เรามาประกาศอิสรภาพให้แก่จิตวิญญาณของท่านทั้งหลายไม่ว่าคนชาติไหนภาษาใดที่เป็นบุตรของพระบิดาที่มาเกิดอยู่บนโลกนี้ ประกาศอิสรภาพเพื่อให้จิตหยาบของแต่ละคนได้รู้ว่าต่อไปนี้เวลาทำอะไรนั้นต้องนึกถึงจิตวิญญาณตัวเองด้วยเพราะจิตวิญญาณของตัวเองเข้ามาเพื่อทำหน้าที่อย่างนี้แล้วมอบหน้าที่ให้จิตหยาบเนี่ยทำหน้าที่แทนตัวเองในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์แห่งกรรม เมื่อขับเคลื่อนได้แล้วรู้ทุกสิ่งแล้วก็ให้จิตหยาบช่วยไขประตูมิติเปิดให้จิตวิญญาณออกมาทำหน้าที่ร่วมด้วยเพราะไม่นั้นเสียชาติเกิดในการเป็นมนุษย์ เมื่อทำหน้าที่ร่วมด้วยได้แล้วพอหมดเวลาก็ช่วยส่งจิตวิญญาณตัวตนแก่นแท้ของท่านกลับบ้าน คือส่งยานเนี่ยขึ้นจากโลกกลับไปมาจากดาวอังคารก็กลับไปดาวอังคารน่ะไอ้นี่มาจาก chitchakraval ก็ส่งกลับคืนสู่ chitchakraval หน้าที่ของจิตหยาบของท่านคืออย่างนี้ มันไม่มีอะไรยากครับเพียงแต่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ เพียงแต่ว่าท่านจะฟังเราหรือเปล่า เพียงแต่ว่าท่านจะมีเหตุผลให้กับตัวเองไหม เหตุผลให้กับตัวเองคือเหตุผลที่ท่านไม่เชื่อที่เรากล่าว คืออะไร เหตุผลที่ท่านเชื่อที่เรากล่าวคืออะไรท่านต้องไม่งมงายท่านต้องมีคำตอบให้กับตัวเองให้ได้ พี่ๆน้องๆครับ ความทุกข์ของมนุษย์เมื่อเรารู้แล้วว่าเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่นะมีอะไรบ้างเป็นยังไงความทุกข์มันอะไรยังไงมาเป็นมาเป็นไปนะเราจะมองให้ลึกครับ เราโดยพระบิดาให้หยิบจับเอาความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของท่านทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้นจนท่านทุกข์จนชิน ทุกข์จนชาบางคนไม่รู้เลยว่าตัวเองทุกข์ด้วยซ้ำทั้งที่จิตวิญญาณและจิตหยาบตัวเองทุกข์อยู่ตลอดเพราะว่ามันสั่นสะเทือนอย่างสับสนมันไม่ได้สั่นสะเทือนอย่างปกติ จากที่ทนได้ยากเพราะมันนานเข้าชินเข้ามันก็เลยไม่ทน เหมือนท่านน่ะอยู่กับความเหม็นของกลิ่นที่อยู่รอบๆตัวท่าน จนชิน ท่านก็รู้สึกว่ามันท่านไม่เหม็นนะ แต่มีคนแปลกหน้าเพื่อนท่านใครสักคนเนี่ยเปิดประตูห้องโผล่หน้าเข้ามาปั๊บเขาผงะหงายหลังเลยเพราะอะไรเขาเหม็นกลิ่นในห้องของท่าน ขณะที่ท่านรู้สึกว่ามันไม่เหม็นเพราะอะไรท่านเหม็นมันจนชิน เหม็นมันจนชา คนแปลกหน้าเข้ามาก็เลยมีกลิ่นเหม็นนั้นเพราะว่าเขาไม่เคยคุ้นชินกับกลิ่นนี้มาก่อน พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาความทุกข์ประการแรกมาคุยให้ท่านฟัง ว่าความทุกข์ประการแรกเนี่ยมันคือทุกข์เกี่ยวกับอะไร และถ้าท่านจะต้องไม่หนีทุกข์ท่านก็ต้องจัดการกับทุกข์นี้ได้ถูกต้องไหมถ้าเราจัดการได้เอาชนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของท่านได้เพราะท่านรู้ว่าความทุกข์เนี่ยคืออะไรแบบไหนอย่างไรท่านจัดการได้ท่านก็ไม่จำเป็นต้องหนีทุกข์ มันถ้าทุกข์ทุกเรื่องที่ท่านเจอในชีวิตแล้วมันเป็นความทุกข์ท่านมีความฉลาดทางปัญญาและมีความรักที่จะหยิบฉวยขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับความทุกข์นั้นได้ ยิ่งประเสริฐมากเลยในการเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะไม่ต้องหนีอุตลุด ใช่ไหมไม่ต้องหลงทางหลงทุกข์แล้วก็หลงธรรม อ่ะเรามาดูกันทุกอย่างแรก คือทุกเรื่องกินนะ <laughs> มนุษย์เราไม่มีอะไรมากคือทุกเรื่องกิน มีความทุกข์เรื่องกิน มีอะไรบ้าง หนึ่ง ทุกข์เพราะไม่มีจะกิน คือคนยากจนใช่ไหมครับทุกข์เพราะไม่มีจะกินก็เลยมีความทุกข์ ที่ทุกข์ไม่มีจะกินเพราะกูไม่รู้จะหาอะไรกินกูไม่รู้จะกินอะไรกูไม่รู้จะ หาไอ้สิ่งที่จะกินได้ได้อย่างไรเพราะตังค์ไม่มี เพราะตังค์ไม่มี ไม่มีจะกินเพราะว่าที่จะให้ซื้อกินไม่มีหรือตังค์ไม่มีหรือไม่มีงานทำเลยไม่มีตังค์ไปซื้ออะไรกิน พี่น้องครับ ถ้าท่านทุกเรื่องกินท่านก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า ที่ท่านทุกข์เรื่องกินเพราะมันไม่มีจะกินน่ะสาเหตุมันเกิดจากอะไร เกิดจากตกงานเพราะโควิด -19 แล้วอ้างว่าตกงานไม่มีงานทำหรือนายกประยุทธ์แจก 3,000 5,000 กี่รอบแล้วนะท่านไม่ได้เพราะเครื่องคอมพิวเตอร์มันฉ้อฉลหรือเพราะไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าท่านเสียสิทธิ์อะไรตรงไหนอย่างไรนะไม่ทราบหรือได้มาเหมือนกันนะแต่ไปใช้หมดแล้ว เพราะนั่งรอที่จะได้รับแจกแต่ไม่ดิ้นรนนั่งรอแต่ไม่ดิ้นรน หรือเพราะอะไร นะหรือมีแล้วแต่ใช้บริหารเงินจัดการเงินไม่เป็นใช้ฟุ่มเฟือยหมดแล้วไม่พอจะกินพอไม่มีจะกินก็ทุกข์ ถ้าเรารู้ว่าสาเหตุของการไม่มีจะกินเกิดจากอะไรเช่นเกิดจากตกงาน เมื่อรู้ว่าตกงานท่านก็ต้องหางานทำท่านที่จะได้เงิน ถ้าท่านเลือกงานหางานแต่เลือกงาน สถานการณ์วิกฤตแบบนี้ ถ้าท่านยังจะมัวเลือกงานอีกถ้าตัวคนเดียวไม่เท่าไหร่อดกินคนเดียวตายคนเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้ามีครอบครัวมีลูกผัวตัวเมียด้วยยุ่งไหมครับ ใช่ไหม บางคนยุ่งหนีฆ่าตัวตาย นี่ไงเขาเรียกว่าหนีปัญหาไม่ใช่หนีทุกข์หรอกนั่นน่ะเขาเรียกหนีปัญหา ขี้ขลาดตาขาว อุตส่าห์เกิดมาเป็นมนุษย์ มีความสามารถในการเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการครบ32เหมือนคนอื่น แต่ท้อแท้กับชีวิต พ่ายแพ้กับอุปสรรคกับปัญหาที่เกิดขึ้น คนอื่นก็มีจะกินเหมือนเราเหมือนกันน่ะแต่ทำไมเขามีกินได้เพราะเขาหาไง หางานหาเงิน หาแหล่งที่จะซื้ออาหารหาอาหารหาเงินหางานหาอาหาร ท่านว่าจริงไหมครับ ดูสิท่านไม่ได้หาอะไรล่ะท่านจึงไม่มีจะกินน่ะ หาในสามหาเนี่ย ใช่ไหมเมื่อเราพบว่าอ๋อเราไม่ได้หางานทำนี่หว่ารีบหางานทำซะ และพอหางานได้แล้วก็อย่าเลือกงานพอได้งานทำได้เงินแล้วอยากจะเปลี่ยนงานก็ค่อยๆว่ากัน ไม่ใช่โง่รองานที่ตัวเองพอใจให้เทวดาส่งงานหล่นใส่กระบาลมาเป็นงานที่ฉันชอบใจไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ ชีวิตคือการต่อสู้ใช่ไหมมันมีคติธรรมเยอะแยะมากมายที่น่าจะหยิบฉวยมาแล้วทำให้เกิดพลังนะครับนะเอาละทุกเรื่องกินอย่างแรกคือไม่มีจะกินเราแนะวิธีคิดแล้วนะถ้ารู้วิธีและหาคำตอบได้เจอทุกนี้ก็หายไปครับ อย่างที่สองมีไม่พอที่จะกิน ทุกเพราะมีไม่พอที่จะกินก็ต้องถามตัวเองว่ามีไม่พอที่จะกินเพราะมีตังซื้อน้อยก็เลยซื้อมาได้น้อยเลยไม่พอที่จะกิน ไม่ว่าจะกินคนเดียวหรือกินทั้งครอบครัว แถมหมาอีกตัวหนึ่งด้วย <laughs> มีไม่พอที่จะกินแล้วทุกเนี่ยเป็นเพราะอะไรมีตังน้อยเลยซื้อมาได้น้อยเลยไม่พอจะกินคือกินไม่อิ่ม หรือ มีไม่พอที่จะกินเพราะบริหารจัดการเงินที่พอมีอยู่ไม่เป็นซื้อสิ่งฟุ่มเฟือย ซื้อสิ่งที่กินแล้วไม่เกิดประโยชน์ซื้อสิ่งที่กินแล้วไม่อิ่มหรือบางทีซื้อกินจนเกินอิ่ม ไม่เผื่อมื้อต่อไป ไม่เผื่อมื้อนี้กินแต่มื้อที่แล้วนะจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือจะกินคือไม่พอที่จะกิน หรือเป็นคนไม่ร่ำรวยอะไรแต่ดันสร้างภาระเยอะมีเมียคนเดียวไม่พอดันมีเมียมากกว่าหนึ่งบางทีเมียเดียวผัวเดียวแต่ดันมีลูกมากกว่าหนึ่งมีลูกเกินหนึ่งเป็น2 3 4มันมีหลายปากหลายท้องอ่ะการที่รายได้ถูกจำกัดจากภารกิจคืองานที่ตัวเองทำเพื่อหาเงิน แล้วมันจะมีเงินพอที่จะไปหาอาหาร มาพอรับประทานกันทั้งครอบครัวไหมครับ มันถ้าเรามีความยากจนมีฐานะต่ำ มีรายได้น้อยนะมีเมียสักคนเดียวก็ได้แล้วลูกคนเดียวก็พอหรือมีเมียแต่อย่าเพิ่งมีลูกก็ได้เดี๋ยวพามันมาอดอยากตอนแรกๆแม่มีนมให้มันกินอ่ะแต่พอมันโตขึ้นมา2 ขวบ3 ขวบมันไม่กินนมแล้วมันจะกินเนื้อกับน้ำมันต้องใช้ตังค์ซื้อมาใช่ไหมล่ะ แล้วมันยังเด็กอยู่เนี่ยมันจะช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงินได้ไหมยกเว้นให้มันไปขอทานเหมือนอย่างที่บางคนทำอยู่แล้วก็สร้างเวรสร้างกรรมให้กับลูกอีก เห็นไหมครับนั้นเราต้องถามคำตอบหาคำตอบให้ได้ว่าที่เรามีไม่พอที่จะกินและทำให้เกิดความทุกข์ปัญหามันเกิดจากอะไรมันที่เราบอกเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วทุกข์หนีเข้าป่าไปหาความวิเวกหนีสังคมก็คือหนีสิ่งเหล่านี้ครับ มันยากตรงไหนครับ ถ้าเรามีสติและเป็นนักสู้คือมีความกล้าหาญ หาคำตอบให้เจอครับพี่น้องครับว่าปัญหามันคืออะไรนะขอบคุณนะ339ท่านนะบอย่างที่พี่ดาราบอกครับเพราะบริหารจัดการไม่เป็นถูกต้องเลยพี่ ถูกต้องเลย มันจะทำให้เกิดทุกข์และทุกข์นั้นก็ยังอยู่ แล้วพอมันไม่เป็นปั๊บเนี่ยในโลกนี้จึงติดคำว่าทุกข์นำหน้าทุกอย่างทุกทุกอย่างทุกๆคนทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีทุกๆทีทุกๆท่าทุกๆเวลาทุกๆโอกาส มีคำว่าทุกข์นำหน้าตลอด แต่อายเขิน นะใส่ทุกข์มีไม้ยมก ใช่ไหมแต่เอาไข่การันออก เพื่อจะทำให้รู้สึกว่าไม่อาย ใช่ไหมถ้าทุกวันมีคำว่าทุกข์ขอไข่การันนำเนี่ย มันน่าอายมากเลยโอเค ประการที่สองนะมีหนึ่งไม่มีจะกินสองมีไม่พอที่จะกิน ประการที่สามทุกเรื่องกินคือกินไม่รู้จักพอ <laughs> กินไม่รู้จักพอไอ้พวกนี้นะต้องมองไปที่พวกนักการเมืองสัวๆนักการเมืองที่ดีก็มีนะนี่เราพูดถึงนักการเมืองสัวๆมันกินไม่รู้จักพอใช่ไหมก็เลยต้องมีการคอร์รัปชัน มีการคดโกงมีการทุจริต พนักงานบริษัทเงินเดือนสูงหรือเงินเดือนต่ำไม่ทราบแต่นะได้เงินเดือนแค่นี้แล้วไม่รู้จักพอยังฉวยโอกาสใช้ตำแหน่งใช้อำนาจใช้ความฉลาดใช้หน้าที่เบียดเบียนเบียดบังเอาผลประโยชน์ของบริษัทมาใส่ตัว แต่เป็นข้าราชการ ก็ใช้อำนาจใช้ตำแหน่งใช้งานใช้หน้าที่เบียดเบียนเบียดบังเอาประโยชน์ของประชาชนหรือของราชการหรือของรัฐมาเป็นประโยชน์ของตัวเพราะกินไม่รู้จักพอ เช่นเงินเดือนแค่ 2-3 หมื่น แต่กินอาหารเหลามันทุกวันศุกร์วันเสาร์กินอาหารเหลาไม่พอกินเหล้าเมายานัดเพื่อนเลี้ยง เงินเดือน 2-3 หมื่นแต่กินมื้อนึงมาเป็นหมื่น ทำตัวแบบนี้กินหูฉลามหือฉีนะกินกุ้งก้ามกรามตัวเบ้อเร่อกินไวน์ขวดละเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเงินเดือนไม่กี่หมื่นแล้วถามว่ามันจะเหลือไหมครับ ใช่ไหมพอมันกินแบบนั้นแล้วนะเงินเดือนไม่เหลือมันก็ต้องหาวิธีโกงหาวิธีฉ้อฉลนะ เพราะมันเป็นทุกข์แล้ว ไม่พอเลี้ยงครอบครัวเพราะเสือกทำตัวฟุ่มเฟือยฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยเฟี้ยวฟ้าว <laughs> ฟอฟันนะฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยเฟี้ยวฟ้าว มันทำให้เกิดความทุกข์ได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าไม่รู้จักพอ ไม่มีจะกินนะก็ไม่ดิ้นรนก็ทุกข์มีไม่พอที่จะกินก็ไม่ฉลาดที่จะวางแผนที่จะจัดการ ทั้งตัวเองทั้งงานทั้งเงินคือหางานหาเงินหาอาหาร3อย่างเนี่ยครับถ้าหาไม่เป็น1ใน3อย่างหรือทั้ง3ทุกข์แง่แง่ครับ